นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกองกำลังสุรนารีอุทยานแห่งชาติผาแต้มและองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพกลางกำลังร่วมกันเทปูนก่อสร้างฝายคอนกรีตขนาดความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตรสูง แปดสิบ เซนติเมตรยาวประมาณ เจ็ด เมตรที่บริเวณลำห้วยพอกผาชนะใดอุทยานแห่งชาติผาแต้มตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนักศึกษาพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองรุ่นที่สามหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานต่างๆได้สนับสนุนเงินจำนวนหนึ่งในการก่อสร้างฝายเพื่อเก็บกักน้ำไว้ให้สัตว์ป่าและไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง อีกทั้งเป็นการสร้างความชุ่มชื่นให้กับป่าต้นน้ำควบคุมความเร็วของน้ำให้ช้าลงในช่วงฤดูฝน ตลอดจนเป็นการเก็บตะกอนไม่ให้พัดไปสู่การตื้นเขินของแหล่งน้ำชั้นล่างที่สำคัญเพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่มักจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมาเที่ยวกันจำนวนมาก
โครงการนี้เป็นโครงการร่วมของพสบนะครับซึ่งประสานงานกับกองทัพภาคที่สองกองกำลังสุรนารีนะครับพคบนะฮะและก็หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ร่วมกันนะฮะสมทบทุนบริจาคและก็ประสานในพื้นที่เพื่อในการจัดทำฝายในครั้งนี้ครับจริงๆก่อนหน้านี้นะครับพสบเรามีโครงการทำที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแล้วก็อยู่ที่ศรีเมืองใหม่นะครับบ้านนาทอยไอ้นี่คือที่สุดท้ายที่กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็มีโครงการพื้นที่ไหนที่มีความจำเป็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำฝายการชะลอน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะประสานในพื้นที่นะครับให้ชุมชนและก็ในพื้นที่ได้ประโยชน์สูงสุดครับก็เชื่อว่าปริมาณน้ำที่เราเก็บกักไว้นะครับก็จะเพียงพอต่อการบริการนักท่องเที่ยวนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะทุกทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนโครงการนี้นะเพราะสมทบทุนด้วยงบประมาณของส่วนตัวนะในการช่วยกันนะในการที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เชื่อว่าปีนี้นะครับจุดแห่งนี้นะฮะ ผาชนะใดนะครับรับ แสงอาทิตย์ก่อนใครในสยามจะได้เป็นจุดที่น่าสนใจและเป็นจุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะและก็ของประเทศไทยนะเชื่อว่าหลังโควิดนี้จุดนี้นะฮะจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับจากทั่วประเทศจะหลั่งไหลมาเที่ยวที่นี่นะครับ
นายพินโยบุญยงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพกลางเล่าว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีน้ำบริเวณนี้จะมีปริมาณน้อยมากพืชที่อยู่ในป่าก็จะแห้งแล้งสัตว์ป่าบางชนิดไม่สามารถมาใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าฝายนี้แล้วเสร็จจะทำให้มีประโยชน์อย่างมาก
ประโยชน์ของการสร้างฝายครั้งนี้นะครับ อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าหลังจากที่สร้างฝายเสร็จแล้ว จะทำให้การเก็บกักเก็บน้ำได้มากขึ้น นะครับ แล้วก็บริเวณใกล้ๆนี้นะครับ ก็จะรับความชุ่มชื้นจากน้ำที่กักขังนะครับ อันที่สองก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สัตว์ที่อยู่ในป่านะครับที่ป่าดงกระทามเนี่ยจะมีสัตว์ป่าหลายชนิด หมูป่านะครับ มีร่องรอย อยู่เยอะนะครับแล้วก็พวกนกพวกสัตว์ชนิดต่างๆที่อยู่ในป่าเนี่ยก็จะได้ใช้ประโยชน์ จากน้ำแหล่งนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วถ้าพูดถึงชาวบ้าน หรือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็สามารถที่จะมาพักผ่อน นะครับมาดูระบบนิเวศของลำน้ำสายนี้ได้
อย่างไรก็ตามช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ ทางอุทยานได้ปิดทำการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด หากสถานการณ์คลี่คลายลง ทางอุทยานจะเปิดทำการ แต่คาดว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ จะมีการคัดกรองนักท่องเที่ยวมากขึ้น หรืออาจจะจัดให้มาเป็นกลุ่มเล็กๆ ที่สำคัญต้องผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว จึงจะอนุญาตให้เข้าชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดอุบลราชธานี ทีมข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานี รายงาน